สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนผมพบกับเเม่ผึ้งช่องกินไปทำไปไทยลาวอีกแล้วจ้ะ อัน มื้อนี้ อยากกินเป็ด อยากเห็นอันอิลำยองมันอันด่าผัวเลยกินเป็ดนะเเม่ผึ้งก็เลย <laughs> แต่ก็บ่ได้ด่าผัวดอกเนาะจ้าก็เว้าดีๆนี่แหละ ตอนแรกก็คิดว่าบ่ได้กินโทรไป บอกว่าเดี๋ยวสิโทรกลับว่าซั่นพอมาฮอดบ้านก็เลยมีเป็ดพะโล้มาครึ่งโต กินเป็ดพะโล้ตามอิลำยองจ้ะ เห็นอิลำยองมันหายอยากกินเนาะก็เลยโอ้ยอยากกินเป็ดพะโล้ที่อิลำยอง อันนี้เพิ่นก็เลย จัดการ โอเคบ่เว้าหลายใหญ่ห่าง อันน้ำเป็ดพะโล้อยู่ข้างล่างจ้ะ น้ำจิ้มแซ่บๆมากินกันเลย มาจ้า ขาเป็ดจิ้มๆ มีข้าวจานหนึ่ง แซ่บอะ สมใจอยาก แซ่บ แซ่บ น้ำเป็ดพะโล้บ่ได้ใส่ดอกจ้ะ เพิ่งมากินก็น้ำจิ้มฉันมากกว่า แซ่บดี เอาเป็ดพะโล้บ้าง ตื่นแล้วเหรอคะ
อยากดูแม่บอกแล้วเดี๋ยวออกไป
เดี๋ยวนะคะแป๊บเดียว
แป๊บนึงนะแม่
อร่อย
เอาอะไร
อันซื้อมาเครื่องตัวจักตัวจักบาทบรูแฟนเป็นซื้อมาให้
เดี๋ยวออกไป ไม่รู้เรื่องเลยนะ
มานั่งดิมานั่งเก้าอี้นี่มานั่งฝั่งนี้เร็วๆนี่
นั่งก่อนเดี๋ยวอุ้ม
มานั่งเปฝั่งนี้ลูกมา
ไปคุณพ่อ
มาสิ ลูกสาวมาแอบเบิ่ง มาดิลูกระวังระวังมานั่งนั่งมานั่งลง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมีหนู
วิวอะไรคะ
เหรอ
เป็ดอันนี้เป็ดลูกเขาเรียกเป็ด เขาเรียกเป็ดพะโล้
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมารีวิวเป็ดพะโล้นะ
เป็ดพะโล้กับแม่แม่เนาะ ระวังระวังเดี๋ยวมันจะโดน
ไม่ใช่เดี๋ยวแถวหนูเดี๋ยวหนูมา
โอเคโอเค
อันนี้อะไร อะไรคุณแม่ ดูสิคะ
ตัวอะไรคะนะ
ตัวเล็ก
ปิดแอร์ยังลูก
โรเล็กต้องมีมือตาตาแรง
อร่อย น้ำเป็ดนิดนึง อร่อยมากๆส้มอยากกินนี้จ้ะ
อ่า
พี่น้อยหนูทำลูกบอกให้หมดแล้วยายหนูขอ
ไม่เอาไม่น่ารักเลยนี่อันนี้ยกน้องไปเล่นข้างล่างอ่ะน้องนี่เป็นตัวต่อยังเล่นข้างล่าง
คำสุดท้ายอ่ะ
มามันสูงมานี่มานี่
บ้า
ไม่รู้เรื่องเลยนะ